อยากจะชิมอยู่ไง
<laughs> อยากจะชิมอยู่อย่างนี้ เดี๋ยวก่อน <laughs> แต่กลิ่นชะอมเนี่ยพอลงไปเนี่ยคือหอมมากนะแม่เดือน
ใช่กับใบแมงลัก
ใช่ครับทำให้แบบกลิ่นนี้แบบหอมขึ้นมาอีกนะ
คือ ใช่มันจะเริ่มนัวขึ้นมา
ใช่ฮะอ่ะชิมต่อไปรอบที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ เป็นไงแม่
โอ้โห พอใส่ไปรสชาติมันจะอีกอย่างหนึ่งเลยนะ
อืม สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ ครับผมวันนี้อยู่ในช่วงแม่พาเข้าครัวนะ บอกเลยว่าวันนี้ทำหลายเมนูมาก และที่สำคัญเลยคือไปเก็บวัตถุดิบมาจากบ้านสวนนะครับนะครับ
ใช่
เดี๋ยวมาตามดูกันวันนี้มีกี่เมนูครับแม่เดือน
มีสามเมนูค่ะ
มีอะไรบ้าง
มีย่างหมู มีแกงหน่อไม้ แล้วก็ส้มตำ
อ่า
ของแซ่บๆอืม
วัตถุดิบหลักๆเนี่ยเก็บมาจากบ้านสวนนครปฐมของเรานะเดี๋ยวมาดูกัน
ใช่นี่นี่นี่ อันนี้เห็ดของเรา อันนี้ใบมังลักแล้วก็ชะอมค่ะอันนี้พริกกระเทียม
ครับ
แล้วก็หอมแดงแล้วก็ตะไคร้
ครับ
อันนี้ถั่วพริกกระเทียมมะเขือเทศ
อ่ะวันนี้อาจจะไม่ได้บอกเรื่องของวัตถุดิบละเอียดมาก เพราะว่าเดี๋ยววันนี้มาเข้าครัวแบบง่ายๆ
อืม
เพราะว่าหลาย
ค่ะ
อี พี เราทำแม่พาเข้าครัวหรือว่าบ้านสวนน้องๆบอกว่าอยากให้พ่อฐานแม่เดือนเนี่ยเก็บผักจากบ้านสวนแล้วมาทำเมนูทานกันบ้าง
อืม
อยากให้อยู่ในช่วงของแม่พาเข้าครัววันนี้ก็มาทำให้ดูกันแล้วนะทุกคนเดี๋ยวมาตามดูกันนะครับ
ค่ะ อย่างแรกเราจะย่างหมูไว้ก่อน
ย่างหมูคือ ไม่ต้องติดเตา
ไม่ต้องติด
หรอ
ใช่
นี่ทำยังไงเอ่ย
นี่ไงเราใส่
หม้อไร้น้ำมัน
ใช่ หม้อทอดไร้น้ำมัน
เออทำง่ายๆแบบนี้เลยนะครับทุกคน เดี๋ยวมาตามดูกันนะครับ ก็ อี พี นี้นะครับ มากันแบบง่ายๆนะทุกคน น้องฟิวนี่ยังไม่ตื่นนะ
เขาปิดเทอม
อ่าเขาเลยตื่นสายหน่อย แล้ววันนี้เขาต้องมีไปซ้อม
อืม
อ่า แบดด้วยนะครับ
ไปไปคัดแบตค่ะ
ใช่ครับ ก็เลยเออปล่อยเขาพักผ่อนก่อนนะครับ ที่เหลือเดี๋ยววันนี้มาสองคนนะฮะ อ่ามา อ่ะได้ครับ ก็คือใช้เครื่องทุ่นแรงนะ ใช้คำนี้แล้วกัน
เราไม่ต้องก่อไฟ เดี๋ยวถ้าไม่พอเราก็กดเพิ่มได้
ได้ครับ อ่ะ ระหว่างรอฝั่งโน้น เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้แม่จะทำอะไรก่อน
แกงเห็ดค่ะ
แกงเห็ด แกงเห็ดนะ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่แกงหน่อไม้นะ
โอ๊ยโอ๊ยแกงหน่อไม้พูดผิด
อะไรของแม่เนี่ย
แกงหน่อไม้
เนี่ยพอคุณห้าสิบสองแล้วคุณเป็นอย่างเงี้ย
ยังไม่ถึง
อ๋อ ยังไม่ถึง
คุณน่ะ
เร่งให้แก่จังเลย
เออ
อ่ะมา อันนี้อะไรอ่ะ
น้ำใบยะนางพอ
ครับ อันนี้เป็นใบยะนาง อ๋อ อันนี้แม่คั้นมาเองแล้ว
ใช่ค่ะ
พอดีเมื่อวานได้ใบยะนางมาจากบ้านสวนนะครับทุกคน มา โอ้โห
แกงหม้อใหญ่เลยหลายคน
อันนี้น้ำที่ใส่ไปก็คือเป็นน้ำของใบยะนางนะครับ หน่อไม้นี่บอกเลยว่าไปตัดมาสดๆจากกอเลยนะ
อืม
ไปมุดกันมาเมื่อวานนะครับ
ขนาดตัดแค่ถามก็จะเป็นลม
ใช่ไหม
เขาตัดกัน
สามหน่อสามกออะไร
เออสามหน่อ
เนี่ย คุณน่ะ
แล้วสมมติเขาตัดตัดกันเป็นกระสอบกระสอบดิ
เขามืออาชีพ อ่ะแกงหน่อไม้หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือแกงเปิดใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะ
แล้วแต่นะ จะใส่โน่นใส่นี่จริงๆใส่ข้าวโพดอ่อนก็ได้นะแม่เดือนใส่ไหม
อืม ไม่ใส่ค่ะ
อ้าวทำไมอ่ะ
แม่ไม่ชอบ มันไม่เข้ากัน
อ้าว รอ
แล้วแต่คนชอบค่ะ
ครับ มาเดี๋ยวตามดูนะครับ
อันนี้หน่อไม้เราต้มไปแล้วนะ
อ่าใช่ไม่ใช่หั่นมาแล้วใส่เลยนะเราต้มแล้วมันไม่ขมแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
รสชาติคือค่อนข้างโอเคเลยทุกคน
พริกกระเทียม
ที่เตรียมไว้นะครับทุกคนโขลกให้เข้ากันนะ
ตะไคร้
อ่ามา นี่แกงพวกนี้มันต้องติดเผ็ดนิดนึงมันจะได้แซ่บเราต้องกินร้อนๆครับทุกคน
แล้วถ้าแบบมันยังไม่เผ็ดพอก็ใส่ลูกโดดได้พ่อส่วนมากก็ใส่ลูกโดดกันพริกเป็นเม็ดเม็ด
รู้จัก รู้จักไหมลูกโดดนะทุกคน
อืม แบบก็กินคู่กับถ้าแบบไข่แกงไม่เผ็ดใช่ไหม
อืม
บางคนเขาก็กินไม่เผ็ดไงเขาก็ใส่ลูกโดดแล้วก็กิน
อ๋อ แยกเอาเคี้ยวเอา
อืมเดี๋ยวเราใส่ให้โอเค
เราใส่ให้
ไม่รู้ใครชอบกินนะพ่อไง
เออไม่หรอกคุณน่ะ
แล้วพ่ออยากเผ็ดทำไมอ่ะ
คุณอย่ามาพูดอย่างนี้คุณแสงเดือนคุณตลอดเลยส้มตำไม่เผ็ดคุณก็ไปแอบตำข้างนอกแล้วเติมพริกไปโอ้โหพริกเยอะกว่าเส้นมะละกอ
อ้าวไม่อะ
แล้วมาบอกว่ากำลังดีนะครับโอ้นี่ทุกคนไข่ไก่บ้านสวนนะครับที่เก็บมานะเดี๋ยวนี้เลิกซื้อไข่ไปนานแล้วนะครับเอ้ยวันนี้เราต้องมีไข่ขายคุณขนมตาลด้วยนะแม่
อะไร ใช่ค่ะ
อยู่ในไหนอยู่ในตู้เย็นเหรอ
นี่อยู่ในตะกร้า
เอ้านี่ นี่นะครับไข่ไก่นะครับที่ได้มาจากบ้านสวนนะครับนี่ ยี่สิบเก้าฟองนะครับขายสามสิบฟองหนึ่งร้อยบาทนะฮะ อันนี้ใบยะนางนะครับ <laughs> เดี๋ยวให้ดูนะไข่เราคือแบบมันอาจจะหลายไซส์หน่อยนะครับนี่
อันนี้เรา
สามสิบฟองหนึ่งแผงนั่นแหละหนึ่งร้อยบาทนะครับขายนะที่ขายอ่ะเพราะมันกินไม่ทันแล้วทุกคน นะครับเราเลยต้องแบ่ง
ถือว่าเป็นค่าอาหารไก่แล้วกัน
ใช่ฮะไป เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ด้วย นี่นะครับ
นั่นใส่ลูกโดดงั้นเลย
พริกขนาดนี้ <laughs> ใครจะกล้าเคี้ยวนะอันนั้นจะเป็นพริกฮอตนะทุกคน
แล้วก็ ก็หักครึ่งสิ
อ๋อค่อยๆเลมเอานะ
ใครจะกินทั้งเม็ดเล่า
กินไปนี่โอ้โหตกใจเลยนะครับ
ก็พ่อทักบอกว่ามันต้องเผ็ดเผ็ดแล้วเผื่อใครชอบกินเผ็ดก็
นะอันนี้เดี๋ยวเราก็รอเดือดแล้วค่อยปรุงรสแค่นั้นเองทุกคน
ใช่
ง่ายๆเลยนะครับ
อืม
โอ้ยหมูกลิ่นมาแล้วแม่
อืม
หอมเลยนะครับ
ปลาร้าก่อน
ที่เหลือเนี่ยชุดเนี่ยเดี๋ยวเราใส่ตามหลังนะครับชุดนี้นะทุกคนเนี่ย
ใช่ค่ะ
อันนี้คือใส่ปุ๊บนี่หูอร่อยเลยหอมด้วยนะครับ
อืม เออเราใส่เห็ดก่อนสิลืม
เออเนี่ยเห็นไหม
เกือบ
มา
อันนี้เห็ดของเราเลยนะ
ก็คือเรา
กำลังออกอีก
เราปลูกเองทุกคนเห็ด
เพาะเอง
เออเห็ดเราเพาะเองนะครับ ทำง่ายๆนะทุกคน
เดี๋ยวรอเดือดรอตำพริกรอก่อนแป๊บ
นั่นไงสามเมนูวันนี้นะครับ
หมูเราเป็นยังไง
ไหนขอดูแม่ได้ไหม
อืม
เออหม้อทอดไร้น้ำมันนี่คือมันดีมากเลยนะ
ก็เหมือนย่างไง
เนาะ
อืม
หอมด้วย
ใช่
แล้วไม่มีควันไปรบกวนเพื่อนบ้านเพราะเราอยู่กรุงเทพคือบางทีอยู่บ้านเนี้ยควันฉงเฉงก็ไม่ดีอะ <laughs> เกรงใจเขา เขาเปิดแอร์แล้วดูดเข้าไปด้วย <laughs> อ่ะมาต่อไปทำอะไรครับ
ตำพริกใส่ส้มตำ
เดี๋ยวมาดูกันนะฮะ
ตำไปก่อน จะได้แบบไม่เสียเวลา
เตรียมใช่ไหมแม่
อือหือ อือหือ
นี่ดูความสุขแม่เดือนนะฮะตำนี่ต้องเขย่งอะทุกคนดู <laughs> นั่นไงกระเด็นละ
พอละ
ได้ไหม
ได้
โอ้โหแล้วจะบอกว่ามะละกอนี่เมื่อวานป้ายูนให้มาอีก
ใช่
กำลังกินเลยนะ
แล้ว ใช่
อ่ะมา
ใส่ผงปรุงรส
ครับผม
เนี่ย แล้วแต่ความชอบ ใส่ชูรสหน่อย
ครับ
ไม่หน่อยอ่ะ
อ่ะอันนี้แล้วแต่นะทุกคนเออ
จะไม่ใส่ก็แล้วแต่คุณค่ะ
ใช่ครับแล้วแล้วแต่นะแล้วแต่ปรุงนะครับทุกคน
ใครไม่กินก็ไม่ต้องใส่
ใช่ครับ
เรากินได้
มามา ก็ต่อไปนะครับก็จะเป็นน้ำปลาร้านะทุกคนเบสิกพื้นฐานนะ
ปลาร้า อืม
อืม
แต่ปลาร้าต้มสุก
ครับ
ใส่หมดเลยมันเยอะ
โอ้โหแซ่บ กลิ่นมาแล้วแม่ หายหอม เป็นไงแม่ โล่งคอมาต่อไปใส่อะไรครับ
อันนี้ชะอมกับใบแมงลัก
ครับผมนี่อันนี้ก็เอามาจากบ้านสวนอีกนะ
อืม แล้วเราก็เอามาปลูกด้วย
ครับ
อยากจะชิมอยู่อย่างเงี้ย
<laughs> อยากจะชิมอยู่อย่างนี้เดี๋ยวก่อน <laughs> แต่กลิ่นชะอมเนี่ยพอลงไปเนี่ยคือหอมมากนะแม่เดือน
ใช่กับใบแมงลัก
ใช่ครับทำให้แบบกลิ่นนี้แบบหอมขึ้นมาอีกนะ
คือ ใช่มันจะเริ่มนัวขึ้นมา
ใช่ฮะชิมต่อไปรอบที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้เป็นไงแม่
โอ้โห พอใส่ไปรสชาติมันจะอีกอย่างหนึ่งเลยนะ
อืม
จากที่เราชิมอืม
ครับ
คือแบบพ่ออยากให้พ่อชิมมากเลย
อ้าวอีกแล้วเหรอ
ใช่พ่อจะบอก
ต้อง ต้องพ่ออีกแล้วเหรอ
เออมันแซ่บ
โอ้ยร้อนด้วยนะ
ไม่ร้อน
อ่ะมา
ได้ อืม
โอ้ทุกคน
โอ้ โอ้พ่อเอ้ย
คือที่เห็นพวกผมมาทำคลิปทำอาหารกันบ่อยๆคือแม่เดือนเขาชอบทำอาหาร
ก็เลยไม่ทำสวน นะ อร่อย
เฮ้ยมันพอดีมันลงตัวมันไม่ได้เผ็ดโดดทุกคนมัน
เออ เออมันเผ็ดกำลังดีแบบ
มันกลมกล่อม อือหือ
โอ้เอาข้าวเหนียวจิ้มหน่อยนะ
อ้าย
อร่อย
<laughs> เฮ้ยแล้วมากินโชว์อย่างนี้ก็แย่ดิ
เฮ้ยมันอร่อยพอเราบอกตอนแรกเราเราชิมตอนที่แบบเรายังไม่ใส่ชะอมกับใบแมงลัก
เออ ก็อีกอย่างหนึ่งใช่ปะ
ก็อีกอย่างหนึ่งพอเราใส่ไปปุ๊บกลมกล่อมเลยอืม
มันมันไม่ได้เผ็ดโดดนะทุกคน
อืม
อ่ะมาต่อไปทำอะไรแม่เดือน
ตำส้มตำเลยค่ะ
คือตั้งแต่ไปทำบ้านสวนนะครับ ได้ผลผลิตเยอะมาก แล้วเราก็จะเอากลับมาทำอาหารกันนะครับ นี่แหละก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี ด้วยนะครับ ที่ไปคอมเมนต์ไว้ใน YouTube นะบอกว่าเอออยากให้ทำคลิปเก็บผักจากบ้านสวนมาทำอาหาร แต่จริงๆอ่ะ ถ้าจะให้ชัวร์จริงๆอ่ะแม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะเราเดินไปเก็บแล้วมาทำเลยแต่ว่าบางทีแบบมันจะพูดว่าไงดีแบบเวลามันไม่ได้
อืม ใช่
เราก็เลยไปเก็บมาจากที่โน่นเนี่ยเอามาทำอย่างอันเนี้ยก็เก็บมานะครับมะละกอเนี่ย
นี่ของประยูนดูดิ
อ่าป้ายูนเอามาฝากเมื่อวานนะครับ นี่กำลังกินเลยนะ
ใช่อันนี้อย่างเงี้ยคืออร่อยเลยนะ
อืมโหกรุบๆเลยนะ
อืม
คือดีมากทุกคนอ่ามา มะนาวนี่ก็มะนาวบ้านสวนนะครับแต่ปูไม่ใช่ปูบ้านสวนนะ ปูซื้อเข้ามานะครับปลาร้าก็เหมือนกันนะครับ
อืม
ปลาร้าที่ใช้วันนี้นะเป็นของพี่ไม้นะครับ
อันนี้เก็บใส่ตู้
อ่า เดี๋ยวมาดูกันต่อ ต่อไปใส่อะไรครับแม่เดือน
ใส่ปูค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าตำอะไรก่อน
ปูปลาร้าค่ะ
ปูปะโอ้โหกลิ่นปูกับกลิ่นมะนาว เดี๋ยวพอเขาเรียกอะไรนะตำรวมกันน่าจะหอมมากทุกคนดู อ่ามา อือหือ
ปลาร้าสองช้อน
โอ้โห เป็นไงทุกคน
ชวนคุยบางครั้งก็ลืมเลยเนี่ย
นั่นไง
จริงเขาใส่น้ำตาลปี๊บเราใส่น้ำตาลอันนี้
น้ำตาลนะไม่ใช่คว้าผงชูรสเข้าไปนะแม่
อันนี้น้ำตาลทราย
มัวแต่คุย เทไปช้อนขนาดนั้นนี่โอ้โหช็อกเลยนะ
โอ้แต่บางคนเขาก็ใส่ชูรสอย่างนั้นนะชึบ
อ้าวอ่ะมาอุ้ยแม่กินมา
เห็นไหมสีสันมันได้มันต้องใส่พริกอย่างนี้
นี่นะครับ แล้วก็ตามด้วยมะละกอนะครับทุกคน โอ้โห
โอ้โหเป็นไง
น่าทานมากแม่ โอ้โห สีสันได้ครับ แม่เดือนบอกหิวเลย <laughs> ชิมก่อน ชิมก่อน เป็นไงแม่ อร่อยนะฮะ
โอเคคือเราไม่กินเปรี้ยว
อืม
คือได้แล้วไป
โอ้แค่นี้เลยเหรอ
แค่นี้มา
เดี๋ยวมาดูกันนะฮะทุกคน พร้อมเสิร์ฟอีกแล้วนะครับ
โอ้ยสีสันร้องโอดโอยเลยดูดิ
โอ้โหทุกคน
โอ้เยอะมากเลยเนี่ย
ใช่ครับ แม่เจ้า เนี่ยส่วนใหญ่นะ มีแต่คนติดใจฝีมือส้มตำแม่เดือนนะครับ อันนี้พูดจริงนะ ไม่ได้พูดแบบเอาใจหรืออะไรนะครับ คือเขาตำแล้วแบบมันนัวทุกคน แซ่บอร่อยนะครับ นั่นมีเลียช้อนอีก <laughs> ถูกใจใช่ไหมแม่
ถูกใจเดี๋ยวตักแกงกัน
ครับผม โอ้โหแม่
ชามใหญ่เลย
เป็นตะแซ่บ
อืมโอ้ยลูกโดด
โอ้โห อื้อหือ อร่อยจริงทุกคน
หอม
อันนี้ไม่ได้พูดแบบ เอ้ย มันกินได้เหรอเลย โอ้โห กินได้แหละ เกินกินได้แหละ อร่อยมาก ผมบอกเลย หมูเราได้แล้ว นี่เลยนะครับ ก็ใช้หม้อ
ทอดไร้น้ำมัน
อ่าฮะ นี่นะครับ ง่ายๆนะ พอกับข้าวเสร็จ หมูก็สุกพอดีนะครับ
อืม
เนี่ย เห็นไหม จริงๆทำกับข้าวถ้าเกิดพวกเครื่องเคียงอะไรมันครบๆนะแม่ มันง่ายมากนะสะดวกสบายด้วยนะครับ
อืม ใช่
นี่ผักสดๆจากบ้านสวนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เช้านี้นะครับ สามเมนูนะครับ ก็จะมีแกงหน่อไม้นะครับ ส้มตำนะครับ แล้วก็ตามด้วยซี่โครงหมูกับเนื้อหมูนะครับ อันนี้เป็นแบบย่างเนาะ ตอนนี้ก็อาหารของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมาชิมกันเลยดีกว่านะครับ นี่ ลูกไม่ตื่นก็กินก่อนแล้วครับ หิวแล้วนะฮะ อ่ะมาแม่เดือนเดี๋ยวมาชิมกันนะครับ เริ่มจากอะไรก่อนดีแม่
แกงหน่อไม้
โอ้โหแม่เดือนบอกอันนี้แซ่บมากบอกเลย พี่ๆบอกมาดูกันตอนนี้ก็แย่ดิ โอ้โหเป็นไงแม่ เป็นไง
อร่อย
หน่อไม้เราอะ
หวาน
เนาะ ของสดๆมันดีอย่างนี้นี่เองนะครับ บอกเลย
อืมข้าวเหนียว
นี่ อ่ะมาเดี๋ยวมาดูกัน
ส้มตำ
ทำเองกินเองนักเลงพอ <laughs> อ่ะมาชิมส้มตำกันนะครับ
อืมเสียงกรอบ
ใช่กรุบๆเลยนะ เป็นไงมั่งแม่
อร่อย ผักแล้วก็มี
ครับ
อืม
โหยเด็ดสดๆกรุบกรับ
อืม
คือผักพวกนี้มันไม่ได้ขมนะทุกคน บางคนกลัวบอกให้กินผักมันขมหรือไม่ ลองคุณลองเก็บสดๆมาดู อันนี้คือคอหมูย่าง
ใช่ อืมนุ่ม
ก็หิวว่าดีแบบเนี้ย
อืม
อ่ะโอเค ทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะแม่พาเข้าครัวนะครับทำสามเมนูนะครับ มีอะไรบ้างแม่
มีส้มตำปูปลาร้ามีแกงหน่อไม้แล้วก็ ข้าวหมูย่าง
ครับผมก็อร่อยอร่อยนะ ก็ทำให้ดูแล้วนะ ที่น้องๆมาคอมเมนต์บอกว่าอยากให้เอาผักจากบ้านสวนมาทำกับข้าวกินวันนี้เราก็ไปเก็บมาแล้ว อาจจะไม่ใช่สวนของเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่ก็ถือว่าเก็บมาจากบ้านสวนนั่นแหละนะครับ
อืม
ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครับ ขอบคุณครับสวัสดี